กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
ครับสวัสดีครับผมนายสังเวียนมุนโตนะครับรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายบริหารนะครับ คือตอนนี้นะครับแม้แต่ยูธโอลิมปิกเกมเองนะครับตอนนี้นักกีฬาแต่ละชนิดกีฬาที่มีการจัดการแข่งขันสมาคมแต่ละสมาคมอยู่ในระหว่างการคัดเลือกนักกีฬาอยู่แต่ช่วงขณะที่อยู่ในระหว่างการคัดเลือกนักกีฬาเนี่ย การกีฬาแห่งประเทศไทยก็พัฒนาโครงการ Sport Hero นักกีฬาโครงการ Sport Hero ก็คือ เรา จะส่งผู้ฝึกสอนนะครับผู้ฝึกสอนไปทำการอบรมนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับจำนวนทั้งสิ้น 15 คน ซึ่งจะเดินทางไปในวันที่ 18 ถึง 30 เดือนพฤษภาคมนะครับ ในสิ่งที่เราส่งไปอบรมเนี่ยมันจะดูในภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะ 1 ด้านเทคนิคกีฬา ผู้ฝึกสอนแต่ละ ชนิดกีฬาที่เข้า ร่วมอบรมจะต้องทราบเทคนิคการฝึกสอนกีฬาใหม่ๆเพื่อนำมาพัฒนาโครงการ Sport Hero นะครับ 2 ด้านตารางแผนการฝึกซ้อมก่อนการแข่งขันและระหว่างแข่งขันและหลังจากการแข่งขันที่ไม่มีการแข่งขันสมควรจะฝึกซ้อมในเรื่องอะไรนะครับ 3 ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา ที่ทุกคนจะต้องทราบนะครับ 4 ด้านโภชนาการนะครับด้านโภชนาการของนักกีฬาแต่ละชนิดกีฬา เพราะนักกีฬาโครงการ Sport Hero มันเป็นนักกีฬาที่ส่วนบุคคลเฉพาะประเภทแต่ละชนิดกีฬาคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้สอนทุกคนต้องรับทราบในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอันสุดท้ายก็คือเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์นะครับระหว่างกีฬาของจีนกับไทยที่จะทำให้มีความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตเพื่อรองรับการฝึกซ้อมระหว่างนักกีฬาไทยไปฝึกซ้อมที่จีนและนักกีฬาจีนมาฝึกซ้อมที่ไทยนะครับ
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย